สวัสดีจ้าพี่น้อง อุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานมาแล้ว มื้อนี้สิมาเว้าในเรื่องของติดแดงในช่องสตอรี่ มีหลายคนติดหลายแฮงจ้ะ ตอนนี้มีคนทักมาถามอุ๋งอิ๋งหลายนะคะ มื้อนี้อุ๋งอิ๋งจะมาแนะนำแล้วก็มาชี้แจงว่า ติดแดงในช่องสตอรี่นี่เป็นแบบใดนะคะ แล้วก็จะโพสต์ก็โพสต์บ่ได้นะคะ จะโพสต์ก็โพสต์ไม่ได้ แต่เราจะทำยังไง จะแก้ไขอย่างไร ถ้าติดหน่อยๆ มื้อยังสามารถโพสต์ได้พี่น้อง แต่ถ้าติดหลายมื้อนะคะ 3 วัน 5 วัน เป็นแดงตรงสตอรี่ ซึ่งถ้าสตอรี่ขึ้นสีฟ้า หรือสีขาว หรือสีเทาๆ ก็แสดงว่าสตอรี่เฮาน่ะปกติดีนะคะ แต่ถ้าสตอรี่เราขึ้นเป็นโลโก้รูปตกใจสีแดง แล้วก็มีจุด question mark ข้างในเป็นสีขาว นั่นคือเขาเรียกว่าติดแดงในช่องสตอรี่เด้อจ้ะพี่น้อง ทีนี้ถ้าติดโดนนะคะ ติดโดน 3 มื้อถึง 5 มื้อนี่ จะโพสต์ไม่ได้ ในสตอรี่ก็สิโพสต์บ่ได้ อยู่ในคลิปเรีลก็สิโพสต์บ่ได้ อยู่ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือคลิปยาวก็โพสต์บ่ได้คือกัน ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไข ก็คือทำแบบนี้นะทุกคน อันดับแรกให้เข้าไปที่สตอรี่ก่อน เช็คว่ารูปนิ่ง คลิปยาว คลิปในสตอรี่เฮานี่ มีจุดสีแดงหรือไม่ หรือมีคลิปที่คิดว่าผิดกฎเขาหรือไม่ ให้ลบออก บ่ต้องเสียดายเด้อจ้ะ ไม่ต้องเสียดาย ลบออกเลยนะคะ อย่างที่สอง คลิปยาว ถ้ามีโป๊เปลือยอนาจาร มีความรุนแรง มีความทารุณ หรือผิดกฎผิดนโยบายของเขา ลบออก และอย่างที่สาม สำคัญที่สุด คนที่ผ่านแล้ว ถ้ามาไลฟ์สดไม่ถึง 1 ชั่วโมง หรือ 30 นาที หรือไลฟ์สดเพื่อเปิดค่าการมองเห็น ให้เราเข้าไปเช็คคอมเมนต์นะคะ เข้าไปเช็คคอมเมนต์ว่าหมู่เฮาได้คอมเมนต์มาบ่ ว่าหมู่คอมเมนต์มาแล้วระบบแจ้งว่าเป็นสแปมบ่ ให้ไปลบไลฟ์สดออก หรือลบคอมเมนต์ที่แจ้งว่าเป็นสแปมนั้นออกนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเฮาสิแก้ไขเบื้องต้นก่อน ถ้าแก้ไม่หาย หลังจาก 3 วันแล้วเราแก้ไปแล้วไม่หาย ต่อไปให้ไปลบสตอรี่ หลายกว่าเก่านะคะ ลบหลายกว่าเก่า ลบหลายกว่าเก่า เป็นหยังคือว่าลบหลายกว่าเก่า เพราะเหตุเกิดขึ้นที่หน้าสตอรี่ หรือเหตุเกิดขึ้นที่คลิปยาวหรือไลฟ์สด เฮาต้องไปลบจุดจุดนั้นออก แต่ว่าเหตุเกิดที่สตอรี่ เฮาต้องไปลบสตอรี่ออกก่อน บ่ต้องเสียดาย จำเป็นถ้าจะต้องลบหมด ก็ลบหมดได้เลย บ่ต้องเสียดาย แล้วจากนั้นน่ะ ระบบเขาก็จะดำเนินการ 3 วันถึง 5 วัน แล้วระบบก็สิกลับมา สตอรี่เฮาเครื่องหมายตกใจก็สิหายไป สีขาวในวงกลมสตอรี่ก็จะกลับมา แล้วก็ขึ้นสีฟ้าก็สิกลับมา อันนี้ขอให้ทุกคนผ่านไวๆ ตอนนี้มีคนถามอุ๋งอิ๋งหลายแฮงเด้อพี่น้องจ๋า สู้ๆ ค่ะ